ใช้ผู้ผู้ต้องขังราชทัณฑ์จะเข้ามาช่วยอย่างรวดเร็วในเร่งด่วนนะคะ
ครับก็เดี๋ยวจะนัดกับท่านแล้วทางกระทรวงยุติธรรมในน่าจะไปที่หน้าเนี่ยฮะคุยกันแต่เราก็ต้องต้องดูแลเรื่องสิทธิมนุษยชนด้วยคือต้องดูแลด้วยว่าผู้ต้องขังที่มาทำเรื่องลอกท่อเนี่ยต้องได้รับการดูแลตามเหมาะสมเลยมีสิทธิทุกอย่างเหมือนคนปกติแล้วก็ต้องมาด้วยความสมัครใจไม่ใช่ถูกบังคับมาแต่เราคุยกับพี่น้องประชาชนทุกคนยืนยันว่า ราชทัณฑ์ทำได้ดีกว่าเอกชนทำทุกคนบอกว่ามาแล้วแบบท่อคิดถึงอะคิดถึง ราชทัณฑ์เวลามาล้างท่อก็เดี๋ยวที่หน้านัดคุยครับคือทางราชทัณฑ์ช่วงแรกเนี่ยเขามีปัญหาเรื่องโควิดเหมือนกันกลัวเรื่องโควิดเพราะถ้าเกิดนักโทษออกมาติดโควิดเข้าไปในเรือนจำจะมีปัญหาคงต้องคุยตรงนี้ก่อนว่าเขาเขามีเงื่อนไขอย่างไรหรือว่ามีข้อกำหนดอย่างไรแต่คงให้เอาให้เร็วที่สุดนะครับ
ท่านผู้ว่าครับ หน่วยงานทางทหารเนี่ยตอนนี้สถานการณ์น้ำท่วมเนี่ยหน่วยงานทางทหารเนี่ยมีกำลังคนเยอะโดยทั้งยุทโธปกรณ์ท่านผู้ว่าจะมีการคุยเรื่องน้ำท่วมเนี่ยแก้ปัญหาน้ำท่วมกับหน่วยงานความมั่นคงบ้างไหมครับ
เอออันนี้ไม่เคยคิดนะขอบคุณนะเดี๋ยวรับไปคิดดูอันนี้ไม่ทันคิดเหมือนกันดีครับเดี๋ยวลองไปดูว่าท่านจะพร้อมช่วยแค่ไหนก็ยินดีฮะเราก็ ยกมือไหว้รอบทิศนะฮะใครช่วยเราได้เราก็ขอให้มาช่วยเท่านั้นนะครับเพราะว่า เรากทมก็มีกำลังจำกัดนะท่านถ้าใครมาช่วยก็เอาอย่างเมื่อวานก็เจอหลายท่านก็ อยากจะเจออย่างเมื่อวานเจอท่านรัฐมนตรีกระทรวงทรัพยากรสิ่งแวดล้อมท่านก็บอกให้เดี๋ยวนัดเข้าไปเจอเลยเพราะว่านโยบายเราเนี่ยมีเกี่ยวกับท่านทั้งหกสิบข้อนโยบายปลูกต้นไม้ท่านอยากอยากจะให้ไปเจอมากเลยก็เดี๋ยวประสานไปเจอได้เลยครับ ก็ดีครับขอบคุณที่เตือนเรื่องทหารนะเดี๋ยวไปดูว่าท่านจะช่วยเรื่องน้ำท่วมอย่างไรแต่ที่แน่ๆหน่วยทหารเนี่ยมีบึงน้ำเยอะมีแก้มลิงเยอะถ้าท่านช่วยพร่องน้ำให้เหมาะสมกับการการฝนตกก็จะช่วยผ่อนภาระเรื่องเรื่องน้ำในแก้มลิงได้ขอบคุณนะครับ